ทุกคนล้วนมีความกลัวไม่เหมือนกัน บางคนกลัวความมืด บางคนกลัวความสูง หรือบางคนอาจจะกลัวสัตว์ประเภทต่างๆ ซึ่งหากความกลัวนี้เริ่มรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน คุณอาจจะเข้าข่ายเป็นโรคกลัวหรือโฟเบียได้
จริงๆ ความกลัวมันเป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ที่ เอาไว้ป้องกันระแวดระวังสิ่งที่มันเป็นอันตรายกับตัวเขาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะงั้นจริงๆความกลัวธรรมดาไม่ได้เป็นอะไรที่ผิดปกติ แต่ถ้ามันมากเกินไปอะค่ะ มันเป็นอะไรที่ทำให้เราใช้ชีวิตไม่ค่อยได้ แล้วบางครั้งความกลัวอันเนี้ยค่ะ มันกลัวนำไปจนถึงสิ่งที่จริงๆเราไม่ควรกลัว ยกตัวอย่างเช่น คนทั่วไปบอกว่ากลัวงูกลัวงูมากๆต้องมาหาหมอไหม เราก็จะพูดชัดเจนว่าไม่ต้อง เพราะงูเป็นสิ่งอันตราย เรากลัวเราต้องหลีกถูกต้องแล้ว แต่บางคนที่เป็นโรคกลัวค่ะ อย่างเช่น กลัวน้ำ เพราะว่ามีประสบการณ์อะไรบางอย่างในอดีตที่เคยคุกคามถึงชีวิต แล้วเริ่มทำให้ตัวเขาเองอะกลัวในสิ่งที่บางทีมันไม่ได้เป็นอันตราย แล้วมันเริ่มที่จะรบกวนการใช้ชีวิต เช่น ไม่สามารถไปเที่ยวทะเล น้ำตกไปสระว่ายน้ำก็ไม่ได้ หรือบางคนถ้าหนักๆ แค่พูดถึง บางคนก็เกิดปัญหา เกิดความกลัว เกิดอาการสั่น แล้วก็ใช้ชีวิตไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ถึงเป็นความแตกต่างกัน ความกลัวเป็นหนึ่งในภาวะวิตกกังวลรูปแบบหนึ่ง ซึ่งการวิตกกังวลนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องของความคิด แค่คิดก็กลัวแล้ว แต่บางคนกลัวก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าไม่สามารถใช้ชีวิตได้ แค่รู้สึกว่ากลัวก็ยังพอใช้ชีวิตได้ ยกตัวอย่างบางคนกลัวความสูง กลัวการขึ้นเครื่องบิน แต่ยังสามารถขึ้นเครื่องบินได้ไหม ได้ อันเนี้ยอาจจะไม่ต้องมาเจอหมอก็ได้ แต่ของบางคนเริ่มมีอาการของทางอารมณ์หรือร่างกายเกิดขึ้น เช่น บางคนรู้สึกหงุดหงิด บางคนร้องไห้ บางคนเกิดจิต ตกวิตก ซึมเศร้าไปเลยก็มี หรือบางคนที่หนักหน่อยที่มักจะเจอคือร่างกายเริ่มมีปฏิกิริยา คล้ายๆกับกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มแพนิคอะค่ะ ใจสั่น หายใจไม่ออก มีอาการแน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก มือเท้าชา บางคนหนักถึงขั้นกลัวว่าจะตายหรือกลัวจะเป็นบ้าเพียงแค่ เพราะรู้สึกว่าเอ่ยถึงเรื่องนี้แล้วมีอาการขึ้น หรือแม้กระทั่งเดินเข้าไปจะสัมผัสก็มีอาการแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะสาเหตุหลักของภาวะวิตกกังวลอันนี้ค่ะ มันเกิดขึ้นหลักๆเลยเรามักจะอธิบายจากกลไกของสมอง ว่าเคยเกิดภาวะช็อกจากเหตุการณ์ที่มันคุกคามถึงชีวิตในอดีตอาจจะจำได้หรือจำไม่ได้ แล้วมันเกิดความไม่สมดุลกันของเคมีสมอง จริงๆต้องบอกว่าภาวะกลัววิตกกังวลพวกนี้ค่ะ เคมีสมองที่เกิดปัญหาเป็นตัวเดียวกับโรคซึมเศร้า แต่แค่แสดงอาการออกมาคนละอย่าง คนซึมเศร้าแสดงอาการไปทางซึมเศร้า คนกลัวแสดงอาการออกมาทางวิตกกังวล แต่มันเกิดขึ้นมาจาก สมองที่เหมือนถูกช็อกไปชั่วขณะแล้วมันกลับมาสู่สมดุลปกติไม่ได้ พอไปเจอเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆมันก็เหมือน ย้ำความทรงจำเดิมว่ามันจะไม่รอดนะ มันจะตายนะ อย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็ยิ่งทำให้ร่างกายยิ่งมีอาการมากขึ้นค่ะ
โรคกลัวมีหลายประเภท ประเภทที่พบได้บ่อยได้แก่กลัวความสูง กลัวที่แคบ กลัวแมงมุม หรือกลัวการขึ้นเครื่องบิน ซึ่งคนที่เป็นโรคกลัวมักพยายามเลี่ยงการเผชิญหน้ากับสถานการณ์เหล่านั้น แต่หากได้รับการรักษาทางจิตเวชอย่างเหมาะสม ก็จะช่วยให้ความกลัวที่เป็นอยู่ดีขึ้น
จริงๆ ถ้าอยู่ในกลุ่มกลัวที่เคยเจอบ่อยๆ จะมีกลัวการเข้าสังคม อันเนี้ยคือบางคนจะบอกว่า เอ๊ะ ฉันไม่ชอบเดินเข้าไปในที่ที่คนเยอะๆ อย่างเงี้ย อันนี้อาจจะเป็นแค่ยัง ยังไม่ถึงนับเป็นโรคกลัว แต่คำว่ากลัวเข้าสังคมอะค่ะ คือขึ้นพรีเซนต์หน้าห้อง แล้วรู้สึกสั่นกลัวไปไม่ได้ ต้องทำอะไรที่มีสายตาของคนจับจ้องเยอะๆ อันเนี้ยจะเจอบ่อยมากๆ แล้วก็มีการใช้ยาเกิดขึ้นในช่วงที่ทำการดูแลค่อนข้างเยอะ เพราะหลายคนบอกว่าโรคพวกนี้หายได้เอง ใช่ค่ะ จริงๆโรคพวกนี้หายได้เอง แต่คนที่มาเจอกันแล้วอะ ปกติคือพยายามจะจัดการตัวเองจนมันจัดการไม่ได้เลยต้องพึ่งพาการช่วยเหลือทางยา หรือการทำจิตบำบัดที่มันจำเพาะกับเรื่องนี้ อันถัดมาที่มักจะเจอคือกลัวสิ่งที่มันไม่ได้เป็นอันตราย ยกตัวอย่างเช่นกลัวน้ำ อันเนี้ยเคยมีหรือกลัวสิ่งของอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้เป็นอันตรายจริงๆ อันนี้เรามักจะย้อนประสบการณ์ให้คนไข้ไปนั่งเล่ามาก่อนว่าเคยเกิดอะไรขึ้นแล้วตอนนั้นเอาตัวรอดมายังไงหรือมันมีนัยยะอะไรกับเขาค่ะ และสุดท้ายคือคนที่กลัวในสิ่งที่จริงๆมันเป็นอันตรายแต่กลัวมากเกินไป ยกตัวอย่างเช่นกลัวที่แคบ ขึ้นลิฟต์แล้วกลัวลิฟต์จะค้าง คือจริงๆการลิฟต์ค้างมันอันตรายแต่บางทีกลัวมากซะจนไม่สามารถใช้ลิฟต์ได้ แล้วถามว่าแล้วแก้ปัญหากันมายังไงก่อนหน้านี้ ก็เดินขึ้นบันได แต่เขาเริ่มมาหาเพราะว่าที่ทำงานอยู่ชั้น ยี่สิบสามสิบ อย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่ได้แล้ว แต่มันต้อง แต่มันก็ยังเกิดความกลัว เขาก็จะขอให้ช่วย หรือคนกลัวความสูง ขึ้นเครื่องบินไม่ได้เลย เราก็ถามว่าแล้วทำยังไง เขาบอกว่าเขาปฏิเสธ ไม่ทำ มันกระทบงานไปแล้วเงี้ยค่ะ เราก็ต้องช่วยเขา เนี่ยค่ะ เป็น เป็นสามประเภทที่มักจะเจออยู่บ่อยๆ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าความกลัวเป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ เพราะว่าความกลัวทำให้เราระแวดระวังสิ่งต่างๆ แล้วประสบการณ์ที่คนไข้แต่ละคนเจอมาหลายครั้งมันมีนัยยะสำคัญ เช่น ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่ทำให้คนไข้กลัวน้ำที่สุดเท่าที่ในประเทศไทยเคยมีเหตุการณ์คือสึนามิ บางคนมาจากภาคใต้แล้วเคยอยู่ในเหตุการณ์หรือคนใกล้ชิดอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะคะ เขาก็จะกลัวเรื่องนี้ไปเลย หลายคนถามว่าแก้ปัญหายังไงบางคนย้ายบ้านแล้วไม่สัมผัสเรื่องนั้นอีก หลายคนเราก็ถามว่าแล้ว มันสามารถทำให้เราใช้ชีวิตต่อได้ไหมเขาบอกใช้ต่อได้เราก็จะไม่ได้เข้าไปแตะต้อง อะไรตรงนี้ค่ะคือทำให้การใช้ชีวิตไปต่อได้หรือถ้าจะต้องใช้ชีวิตกับสิ่งที่กลัวตรงนั้นพยายามทำให้ระดับของความกลัวค่ะมันกลับมาอยู่ในภาวะปกติที่จัดการได้
โรคกลัวไม่ใช่เรื่องแปลกและไม่ใช่สิ่งที่ต้องอายนะคะ การยอมรับและการเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า และการได้รับการช่วยเหลือจากจิตแพทย์และนักจิตวิทยา ก็สามารถทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจมากขึ้นค่ะ BMHH News รายงาน